ฮัลโหลเสียงเพลงมาไหม ขอดู Facebook หน่อย ขอเทสแป๊บหนึ่งนะ อืม เอ้ย อืมยังไม่ขึ้นแจ้งเตือน มายังเอ่ย ขอเทสแป๊บหนึ่งนะ เสียงพัดลมเข้าอีกอะ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค โอเค ได้ยินแล้ว โอ้ย เป็นศึกที่หนักใจ ศึกที่หนักใจ เป็นตัวละครที่อยากได้ครับ น้องอบิเกลวิลเลียม คาร์ด Foreigner เป็นคล้ายๆเทพอวตารของพวกเลิฟคราฟ โอ้ย ตื่นเต้นมาก จะถาม Foreigner คือถ้าเป็นใน ไอ ดี นี้นี่ทำผมหมดตัวไปเยอะนะ แทบไม่เคยได้เลย Foreigner ที่เป็นห้าดาว ล่าสุดก็ได้ สี่ดาวมานะ เป็น Heroine X Foreigner น้องชุดเกราะ ยังไม่ได้ปั้นเลย แต่ยังไงก็ ผมคิดว่าขอสัก ขอสักเก้าสิบเม็ดแล้วกันนะ อืม ไม่กล้าทุ่มหมดอ่ะ เฮ้ย ไปดูในกลุ่ม ก็เหมือนยังออกไม่เยอะนะ โอ้หนึ่งดาว เดี๋ยวขอให้มีสามดาวก่อน เดี๋ยวขอดูในกลุ่มก่อนมีคนได้เยอะไหม คนมาอวดเยอะไหม อืม โอ้โห หนึ่งสองสาม สามสี่ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะ เป็นเลทก็มีเหมือนกัน มันเป็นพวกค่าพิเศษผมว่ามันออกยากกว่ากว่าปกตินะ โห เซอร์วอนสามดาวไม่ออกเลย จะเป็นลม เฮ้ย รอบนี้ก็ดองเพชรไว้นานนานมาก รู้สึก จะมีห้าดาวยังไม่ได้ปั้นเลยเนโรแคตเตอร์ ใช่ใช่ จริงผมกะดองสามร้อยเม็ดนะ จะได้ออกชัวร์ๆ แต่มันอดใจไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวขอมาดูทิศทางลมก่อนละกัน อืม เออ กดดันจัง ไม่ได้ห้าดาวมานานไหม กำลังนึกอยู่ไม่ได้มาตั้งแต่ตอนไหนวะ ได้สกาดี้เมื่อต้นปีปะ ผมลืมแล้ว ห้าดาวผมนี่ ได้ช่วงพฤษภาป่ะ อืม ช่วงพฤษภาป่ะเออ โอ้ยทำไม ขัดเซอร์วันสามดาวไม่ออกอ่ะลูก โอ้โหหลังๆเซอร์วันสามดาวมันออกยากนะเอาให้ออกอ่ะมีแปดล้านแต้มอ่ะไอ้แปดแสนแต้ม ออกเอาเลิกเอาใช้ก่อน ไม่ออกมันรู้สึกไม่ไม่ไม่มั่นใจอ่ะ พอรอบนี้ไม่ได้กดเล่นๆอ่ะกดแบบเดิมพันเลยอ่ะ โอ้โหออกยากมาก เริ่มสอแววแล้ว สอแล้วสอแล้ว ล่าสุดโจรดำที่เป็นการันตีใช่ไหมเนี่ยที่ผมได้ล่าสุดเนี่ย ก็หรือว่าเนโรคัตเตอร์ว่ะ คิดอยู่ เจอเรนเดอร์ อืม ไม่ได้จดไว้เหรอวะ เหมือนมีนีโรคัตเตอร์นีโรคัตเตอร์แหละ ใช่จำได้อยู่ ไหนวะ สามดาวหนึ่งสองโอ้ยไม่โผล่อีก ตัวจะมีสามดาว ส่วนอ้อนี่ไงเจอแล้ว อ๋อ สกาดี้ เดือนเจ็ดอ๋อสกาดี้ผมได้เดือนเจ็ด โอ้เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดโอ้สามเดือน อ๋อเดือนเจ็ดผมออกไปสองตัว โอเค แปดเก้าสิบ เดือนสิบเอ็ด โอ้ก็นานอยู่นะ มันก็น่าจะมีลุ้นบ้างนะมันอั้นอยู่นะอั้นนานอยู่นะ เอสวนสามดาวมายังเอ่ย โอ้มีจะสองดาวไหม สวนสามดาวจนออกมา อืมเปิดสักแสนหนึ่งเหลือไหมเอาทนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ารอบนี้เอาจริง เอาจริงเอาจังเลย อืมสองดาวหนึ่งดาว แต่จะล้นตอนอ้าวมาแล้ว จิวเดเล จิวเดเล โอ้ตัวฟรีก่อน โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน อืม เอาแล้วนะทุกคน เออคือนาจากับ ตัวเซอร์เซ่เนี่ย หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกเซอร์เก้เนี่ย ผมบอกเลยแบบ หนักอะ ไม่ได้ปั้นเลยอะยิ่งนาจาเนี่ยผมแทบไม่ได้ปั้นเลยอะ ถามว่าเก่งไหมนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่สี่ดาวมันก็ มันก็เล่นได้แหละ มันมีแค่บางตัวนั้นที่ว่ามันไม่ค่อย work มาดูอัตราหน่อย ศูนย์จุดเจ็ด เหรอ โอ้ โอ้ แล้วห้าดาวตัวอื่น สิบสี่ หนักใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า Foreigner มันเป็นหน้าตาแปลกๆ ถ้าออกมาใช่เลยแน่นอนอ่ะ ห้าดาวมี อันตาเซีย วาลาด ตัวมีแล้ว โอ้ เครียด หลุด rate ออกมานี่ก็แย่นะ รู้สึกแย่ เกมพวกนี้ก็ใช่ว่าจะไม่หลุด rate มาเต็มตัวเลย เก้าสิบแล้วกัน ไหวไหมวะ สกาดี้ผมหมดไปสองร้อยเปล่าวะ โอ้โห นิ่งเลย โอ้ ขยะ ขยะเดินดิน ผมไม่กล้า สู้ว่ะ เซิร์ฟเซิร์ฟเป็น เอ นี่ผมออกยากอ่ะ มันไม่เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมัน พร้อมลุยอ่ะ มันต้องดองสามร้อยเม็ดจริงๆเหรอ ผมมันไม่ได้เติมสักแบบไม่ได้เติมแบบปกติด้วย เติมแต่การันตีอย่างเดียวด้วย เกมนี้ผมยังยังยังเติมแค่การันตีอะครับ โอ้โหนิ่งเลย เก้าสิบเม็ดก็ได้วะ ไม่ไม่กล้าสู้ สกาดี้โดนไปเกือบสองร้อยบอกว่าตอนนั้น แต่ไม่ได้ไลฟ์ด้วย เออ พอไลฟ์แล้วมันจะไม่ค่อยออกเกมเนี้ย ผมสังเกตหลายรอบแล้ว ไลฟ์ผมจะแห้ง ความเกลือจะมาเยือน โอ้ย นาจา โอ้ย ตายแล้ว มึงจะมาทำไม มาแย่ง rate กันจังเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เดี๋ยวกล่องทอง กล่องทอง กล่องทองแน่นอน มาแบบนี้ นาจา ผม ผมไม่ ผมว่าผมเคยได้ไปแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ไม่เซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟแห่งนี้แหละ สักไหนสักแห่งนี้แหละ เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ หลุดมาสองเลย อ๋อว่าผมมีกล่องทองแน่นอน โอ้โหมึงเลทมึงมึงแย่งกันแบบจนน่ากลัวมากอ่ะ ผมเก้าสิบเมตรครับเพราะว่ามันแย่งหลุดมาขนาดเนี้ยผมบอกเลยออกยากมาก เก้าสิบเมตรนี่คือขีดสุดแล้ว ปีหน้ามาเริ่มใหม่ ไม่น่าเชื่อโอ้โหตะเกียกตะกายออกมากัน โอ้แคตเตอร์นี่เป็นของเบ้งก็ยังดีว่ากูหยุดเลยนะถ้าเป็นของเบ้งเนี่ยกูยอมแพ้เลย ให้ให้มีสักสองเซิร์ฟเถอะ โอ้โหเห็นไหมแดงว่าได้หมดแล้ว โอ้ คลิปขำๆแล้วกัน ต่อ ไม่เป็นไร ไม่คิดว่าจะได้เยอะอยู่แล้ว โอ้เก้าสิบเมตร ทำไมมันตอนเก็บตอนสะสมมันนานนานแต่ตอนแบบ เวลามันเปิดแป๊บเดียวเองนะ ลองคิดดูจะเปิดร้อยยี่สิบไหมเนี่ยอืม ดองไว้นานมาก หรือเพราะมันผมยังไม่ค่อยมี สื่ออัญเชิญวะ แต่รอบที่แล้วได้ของเบ้งเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแบบงงๆนะ โอ้ เออ ตึงเลย ตอนนี้ ไปเล่นคิงชินก็ เกลือ กินน่ะเกลือแดกเลยอ่ะ กินชินนี่มีการันตีก็จริงแต่มันก็เกลือใช้ย่อยอ่ะ อืม ตอนนี้เล่นเกมไหนก็เกลือ ผมเกลียดไอ้มีดนี่มากเลยอ่ะผมไม่เข้าใจเลยมัน สาระไม่มีเลยใบเนี้ยอืม โอ้เมื่อกี้ออกทองสอง โอ้ เบียดเบียดกันมาออกเลยนะ เปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อื้อหือกระตกนิดหน่อยแต่มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ อืม พาราซิอุส มีไหม นิ่งวะ โอ้โห นิ่งสงบ สยบเครื่องไหวเลย โอ้ ทำใจจริง มันยัดสี่ดาวให้เราแล้วเราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ ผมทำมันกล่องทองให้หมดอะ ไม่ไหว โอ้โห โอ้ หนัก เปิดถูกตู้ป่าวะ ถูกแล้ว โอ้ จบแค่นี้พอมั้ง มันต้องสามร้อยจริงๆเหรอวะ เฮ้ยไอไอลุงดำอ่ะ มัน ชื่ออะไรนะลุงที่เป็น อ่า ซี อี เอ็ม พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะออกมาให้ผมหน่อยก็ยังดีโอ้โหไอ้นี่ก็ออกมาจังเลย ผมเล่นมากี่ปียังไม่มี ซี อี ตรงนี้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีให้ดูไหมว่ามีเหรียญอัพไหม ก็จะเปิดหาสักทีเนี่ยอืม โอ้โห เกลือ เล่นมา จะสามปีแล้วก็ยัง เกลือกันอยู่ ต้องสามร้อยเม็ดเท่านั้นใช่ไหมเนี่ย แม่พอไลฟ์แล้วแม่ง ไม่มานะ อือหือ ผมคิดหรือจะเปิดให้หมดเลยดีเนี่ย เอา ไม่กล้าว่ะใจผมไม่ได้ว่ะ อืม โอ้สิ้นหวัง ศูนย์จุดเจ็ดนี่มันก็ หนึ่งในพันแล้วเนาะ ออกยากจริง โอ้เราเล่นไปสิบปีมันจะออกไหมครับ <laughs> ถ้าแบบเราไม่เติมอ่ะ <laughs> มันจะออกไหม จิวเดเล อ๋อไม่ใช่ เฟอร์กัส หนักเลยนะ ซี อี ก็โอ้โหกะโหลกกะลาให้มา เอ๊ะ เอ็น เอ มันเป็นสิบเอ็ดใบยังวะ ลืมนับด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ โอ้เอาวะอีกครั้งหนึ่งป่ะ นั่นขอพอใจไม่ได้วะ อืม ไปผมขอดูหน่อยเพชรแรกผมเยอะไหม
いらっしゃいマスター君。カタログはこっちだよ。神は細部に宿る。
โอ้
たとえ認識されなくてもね。細かな作業こそ成功の近道さ。
มีอยู่ แล้วก็
君に幸運がありますように。
เอา สุดท้ายละพอละ เสียดายผมไม่งั้น ไม่งั้นมันมีไม่มีอารมณ์ login เลยนะ ไปละพอละพอละเดี๋ยวผมขอโทษทุกคนแล้วกัน กูยอม โอ้ ไม่มัน rate มัน โอ้มัน มันนรกเกินอ่ะตู้อย่างเงี้ยมันมัน มันไม่ให้ความหวังคนอ่ะ คือไอ้สองตัวนั้นมันตัวสิ้นหวังอ่ะ โอ้ออกมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ไอ้นี่ก็ ไม่ได้อะไรเลยใบนี้โห ไม่เคยได้ก็จริงแต่แบบอืม ยังจะออกอีกเหรอ โอ้ หมดอารมณ์เลยว่ะ ออกยากจริงออกยากจริง ต้องยอมรับ มันต้องเก็บ สามร้อยเม็ดแยกไว้เลยอ่ะเก็บสมทบทุนแยกไว้เลยไม่งั้นก็ไม่ออกอ่ะ อืมเข้าใจแล้วผมเข้าใจกติกามันแล้ว หวังอัดลัคกี้พันเงี้ยเนี่ยร้อยยี่สิบเม็ดไม่ได้เลย เหมือนหวังลมแรงๆอ่ะ เออ ไม่งั้นก็ต้องเติมอ่ะ ผมมันถึงต้องเติมมันไงมันถึงเป็นเกมย่องเติมที่ยอดมันแทบไม่ตกเลย ถ้ามันออกง่ายเกมมันก็นะ เกมมันก็เจ๊งอ่ะเอาง่ายๆครับ มันจะมาถูก หวยบ่อยๆมันไปไม่ได้หรอก